การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอน ฟ้ารักพ่อ ฟ้ารักเพื่อน ปิดเทอมนี้ใครมองหาซีรีส์ยาว แนวดราม่าแบบบูลลี่จัดๆที่ช่องเราเคยทำ ย้ายไปอยู่ช่องแยก Lovely Sakura Grow Up นะคะ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสค่ะ ส่วนแนวทั่วไปของวันนี้มาจากน้องฟ้าค่ะ
นี่ฟ้าฟ้า อย่าฝันกลางวันไปหน่อยเลย คนที่ประสบความสำเร็จ มันจะมีน้อยกว่าคนที่ล้มเหลวเสมอเธอก็รู้นี่ เพราะฉะนั้นนะ อย่าไปหวังอะไรให้เยอะเลย กับนิยายวายออนไลน์ของเธอ นี่ทรายทำไมทำนิสัยแบบนี้ล่ะ มือไม่พาย เอาเท้าราน้ำเฉย อ้อแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งชักใบให้เรือเสีย เพื่อนฉันเขาอุตส่าห์มีความตั้งใจ
ว้าว ขอบคุณนะ เหล่าแก๊งตี้เพื่อน ผู้พิทักษ์ของฉัน
เอาเลยเพื่อน เขียนต่อไปนะ อย่าได้แคร์คำคน
ใช่ใช่ฟ้าฟ้า จงทำงานหนักอย่างเงียบๆ แล้วให้ความสำเร็จมันพูดแทนเรา โหย ซึ้งอ่ะ ขอบคุณนะ ลูกหมี เบส เพลง
เฮ้ย เราเพื่อนกันนี่ฟ้าฟ้า ก็ต้อง support ให้กันอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ แล้วยิ่งสิ่งที่เธอทำ มันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ ไม่ได้เดือดร้อนใคร โอเค ได้รับการเติมไฟแล้ว แค่เนี้ย คนอย่างฟ้าฟ้าก็มีแรงใจที่จะปั่นความฝันให้เป็นจริง
ท้าได้เลย ยังไงฉันก็เชื่อแบบนั้น ว่ายายนั่นไม่มีทางประสบความสำเร็จด้านนี้หรอก
เอาล่ะ กลับมาพิมพ์ในคอม ค่อยสะดวกหน่อย จะได้อัพตอนใหม่สักที อย่าเพิ่งโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ ให้โฟกัสที่ความรักในงานของเราก่อน
ไม่เอาน่ะฟ้าฟ้า สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารสิ ใช่แล้ว เพิ่งแค่อาทิตย์เดียวเอง ยังตัดสินอะไรไม่ได้หรอกนะ
ลูกหมี เบส แต่ว่ามันยังไม่มีใครเข้ามาอ่านนิยายฉันเลยนะ
แหมแหมฟ้าฟ้า ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าเธอน่ะ ไม่มีความสามารถด้านนี้หรอก นี่ทรายอีกแล้วนะ นั่นปากหรือว่าโถส้วม ฉันไม่ไหวกับเธอแล้ว เอาแบบนี้ดีกว่า เย็นเนี้ยไปดวลจักรยานกัน ถ้าฉันชนะ เธอต้องขอโทษฟ้าฟ้า เอาล่ะทราย ถ้าใครปั่นตามฟ้าฟ้าไปทันครึ่งสนามได้ก่อน คนนั้นชนะ ได้เลย ลูกหมี แต่ถ้าฉันชนะ เธอจะต้องมาเป็นเบสฉันหนึ่งวัน
เอาล่ะ ทั้งสองคนเริ่มได้เลย
น้อย ฉันไม่ยอมหรอก อย่าเพิ่งมาหัวเราะเยาะเย้ย จ้า ก็ตามมาให้ทันสิ อย่าดีแต่ปาก ว่าไง ฉันชนะ ขอโทษฟ้าฟ้าเดี๋ยวนี้เลยทราย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเหนื่อย ได้ ฉันขอโทษ แต่ว่าฉันก็ไม่เลิกดูถูกเธออยู่ดี
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมกันล่ะทราย
ก็เพราะว่าเธอไม่ใช่คนเด่นคนดังอะไร เธอก็จะล้มเหลว เหมือนที่ฉันเคยเป็นนี่แหละ
นี่หมายความว่าเธอก็เคยเขียน แต่มันไม่ประสบความสำเร็จอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่จำเป็นต้องเล่า ถึงแม้เธอจะแต่งนิยายสนุกแค่ไหน มันอยู่ที่ฐานการโปรโมท การตลาดด้วย เธอมีหรือเปล่าล่ะ เอ๊ะ ฐานการโปรโมท การตลาด อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย วันนี้ใบมงใบไม้มันปลิวว่อนไปหมด ข้ายังไม่ได้ไปเม้าท์มอยกับคนในหมู่บ้านเลย
ดีแล้วค่ะป้าทิพย์ที่ยังไม่ได้ไป พอดีว่าหนูมีเรื่องให้ฝากนินทาต่อๆกันไปหน่อยนะคะ
เอ๊ะ หนูลูกหมี เรื่องอะไรจ๊ะ ว่ามาสิ
เป็นเรื่องของเพื่อนหนูค่ะ เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่กำชับกับคนที่ป้าเล่าไปนะคะ ว่าอย่าเข้าไปอ่าน แล้วก็อย่าไปบอกต่อกับใครด้วย น่ะนั่น แบบนี้ก็หมายความว่านิยายของยายฟ้าฟ้า
สำเร็จแล้วนะ ฟ้าฟ้า เก่งมาก
ใช่เลย เพื่อนฉันเก่งที่สุด
เอาเอาให้ดีใจกันอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะ เดี๋ยวต้องไปนั่งที่
ขอบคุณนะทุกคน ถึงแม้จะเป็นพลังแห่งป้าข้างบ้าน แต่พอคนอ่านได้สัมผัสกับนิยายของฉันแล้ว เขาก็ยอมรับฉัน
ใช่ไหมล่ะ บางครั้งน่ะ เราก็ต้องถูกค้นพบก่อน เอ๋จริงซะด้วยแฮะยายนี่น่ะ มีฐานแฟนคลับแน่นเลยตอนเนี้ย นี่มันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ยยายนั่นน่ะนะ เอ่อ ก่อนอื่นเลย ขอโทษนะฟ้าฟ้า ที่ฉันเคยดูถูกเธอน่ะ เฮ้ย ในที่สุดก็ยอมมาขอโทษกันดีๆแล้วสินะทราย
ไม่เป็นไร ตอนนี้เธอเข้าใจก็โอเคแล้ว เธอเองก็มีภูมิหลังที่ไม่ดีกับเรื่องนี้ ฉันอยากให้เธอลองพยายามดูใหม่เหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ เธอเองก็เคยเขียนนิยายออนไลน์ แต่ล้มเลิกไปใช่ไหมล่ะ มันก็ใช่ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันไม่มีความสามารถด้านนี้น่ะ
อย่าจำกัดความสามารถตัวเองสิ ถ้าเหนื่อย เธอก็แค่พัก แล้วเดี๋ยวสบายใจน่ะ ค่อยมาสู้ต่อนะ เพราะความฝันไม่ใช่แค่หลับแล้วตื่นขึ้นมา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย